สวัสดีค่ะผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทคลิปนี้มาช้อปปิ้งผ้าไหมลายน้ำไหลมีผืนเดียวในโลกเพราะว่าทอไม่ค่อยซ้ำเพราะฉะนั้นใครที่ชอบลายน้ำไหลแต่ละช่วงเวลาแต่ละร้านค้าที่ไกด์แพทนำมาโพสต์เป็นผู้ช่วยเหลือเนี่ยราคาไม่เท่ากันแล้วแต่ช่วงโปรและก็แต่ช่วงที่เหมาะสมในคลิปนี้นะคะราคาติดไว้ด้านล่างนี้ดูได้เลยคลิปนี้จะตัดต่อนะคะใครเห็นก่อนได้ก่อนแล้วก็มีกำหนดเวลาอันดับแรก 0812571709 ในการที่จะซื้อผ้าไหมโทร add ไลน์กับไกด์แพทได้เลยค่ะเป็นลายน้ำไหล3ตะกอแล้วก็มีทอยกดอกไม่ค่อยเห็นเพราะฉะนั้นใครเห็นแล้วต้องรีบโทรมาชมผืนหนึ่งกันเลยจ้า นะคะเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่งสวยมากลายน้ำไหล เบอร์หนึ่ง นี่นะคะสีสันสวยงามสุดยอดสุดยอดเลย ดูก่อนนะคะ นางแบบจะนุ่งให้ดู นะคะ วันนี้เปลี่ยนฉากใหม่นะคะอาจจะดูแปลกๆอาจจะยังไม่โอเคแต่ว่าจะพยายามเปลี่ยนมุมเปลี่ยนฉากแต่ว่าหน้าตาเปลี่ยนไม่ได้ค่ะแต่ว่ามีซาลาเปาอยู่ที่หน้า1ลูกค่ะสำหรับเบอร์หนึ่งลายน้ำไหลนะคะราคาแต่ร้านค้าที่แกแพทนำมาโพสต์คุณผู้ชมก็ช้อปปิ้งค่ะนี่คือ3ตะกอสีเคมีสำหรับลายน้ำไหลเบอร์นี้นะคะเป็นเชิงสวยงาม นี่ สวยค่ะ ต่อไป เป็นเบอร์2ค่ะ เบอร์2ก็คือ เป็นทอ ลวดลายแบบ หัวหมีแบบเก๋มากสำหรับเบอร์2นี้นะคะ ค่ะต่อไปเป็นเบอร์2ค่ะ เบอร์2 <laughs> โอ้ยด้านบนด้านล่างด้านไหนเนาะนะคะเบอร์2สวยคลาสสิกนะคะ ทอแบบเครือริ้วไม่ค่อยเห็นนะ นี่ น้ำไหลเนี่ยมันจะมีผืนเดียวในโลกค่ะเพราะฉะนั้นใส่แล้วโดดเด่นเป็นสง่ามองเห็นแต่ไกลคือผ้าไหมสุรินทร์จ้า สวยงาม นี่ค่ะไปดูใกล้ๆกันเลยนะจ๊ะ ไปดูทอเครือริ้วค่ะไม่ค่อยเห็นนะสวย สวยมากๆว่างั้นเถอะผู้ใดสิใดเป็นเจ้าของก็ต้องให้ไวให้ไวสำหรับเบอร์2นี้นะคะ ติ้งนิ่งติ้งนิ่งติ้งนิ่ง ชมไปด้วยหัวไปด้วยรับไปด้วยนะคะเด้ออย่าหลับสินะคะเดี๋ยวไม่สนุกค่ะต่อไปเป็นเบอร์3ค่ะผ้าไหมลายน้ำไหล คนสุรินทร์ก็ต้องมีเชิงช้างนะคะแล้วก็มีชั้นเชิงเอ้ยยะเจ้าคือว่าถูกใจคุณยายนะคะเบอร์3นี้มีหลายลายล้อมมีหลายลายอยู่ในลายเดียวกันสำหรับลายน้ำไหลนะ นี่คือเบอร์3ตัดเป็ดแสกก็จะสวยมาก นี่เลยนะคะ นี่เลยดู ดู ดู อะดู อะดูเบอร์3ค่ะสวยมากเพราะฉะนั้น ใครสนใจ ต้อง รีบแล้วก็ไว นะคะถึงจะได้ทันนะคะ ต่อไป เบอร์4ลายน้ำไหล นะคะเบอร์4นี่นะคะเบอร์4ลายน้ำไหล สีสันสวยงาม อยู่ในตัวคนก็สวยงามเนี่ย คุณผู้ชมค่ะจริงๆไกด์แพทเป็นคนห้าวมากแต่เพื่อแฟนคลับใส่ผ้าไหมแล้วขายได้ยินดีเลยค่ะสำหรับเบอร์4จ้า เนี่ย เบอร์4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 จ้าเอ <laughs> คุณยายบอกว่าเบิ่งเจ้าไปกับหัวไปนะคะเบอร์5นะ กลับหัวเดี๋ยวนะคะ ใช่ไหม <laughs> อ่ะยังไงดี ถูกไหมเนี่ยโอ้อย่างนี้ <laughs> มันเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ สวย ด้านนี้ สวยสำหรับเบอร์5นี่อยู่ในตังนางแบบ สวยมากสวยมากนะคะ ถ้ายังไงขอดูสีจริงได้เลยค่ะ เพราะว่าใกล้เคียงสีจริงมากที่สุดนะคะที่ไปหากล้องนี้แบบนี้สีจริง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 มีนาคีมีรอยดาวนะคะและก็มีไกด์แพทแน่ <laughs> สำหรับเบอร์55นี่นะคะต่อไปน้ำไหลที่ทอยกดอก6ตะเกาะลายลูกแก้วสวยมากนะคะ ไม่มีหน้านางไม่มีครุย ผืนนี้ใครสนใจ นะคะ ทักทายได้ นี่ ทอแน่นๆแล้วก็ สวยนะคะ ตัดเป็นชุดแสกได้ นี่ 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 อันนี้ อันนี้ ผู้ใดอยากได้มีผืนเดียวในโลกแล้วก็นานๆจะหาเจอที่เป็นน้ำไหลแบบยกดอกแล้วสวยมากสำหรับเบอร์6นี้นะคะ ต่อไปเบอร์7ลายน้ำไหลที่เป็นทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะแล้วมีหน้านางผืนนี้ก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวกลับหัวหรือเปล่าคุณผู้ชม นะคะกลับหัวแน่นอนที่สุดนะคะกลับหัว นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะหน้านางคือตรงนี้ นะคะนุ่งหน้านางตรงกลาง นี่ สวยมากไกด์แพทจะนุ่งแบบนี้เพราะว่าหน้านางถ้านุ่งอัดคลิปเนี่ยจะเสียเวลาเพราะว่าไกด์แพทจะพยายามให้คุณผู้ชมได้ชมคลิปแบบเวลาไม่เกิน10นาทีเผื่อว่าจะได้ตัดสินใจเร็วๆนะคะเพราะว่าคลิปยาวๆนี่คุณย่าคุณยายคุณพี่เดี๋ยวจะหลับดูไปเดี๋ยวจะหลับนะคะแล้วก็ตัดสินใจช้าและที่สำคัญเป็นวัยคุณย่าคุณยายไม่ได้กดติดตามวันไหนเด้งเข้ามาดูเพิ่งจะได้ดูคลิปนี้ก็ไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผืนนี้สนใจทักมาได้สวยมากอ่ะไปชมใกล้ๆกันนะคะ สีจริงจะเป็นยังไงเนี่ยค่ะแบบนี้ นะคะ บางท่านสงสัยว่า5ตะกอ6ตะกอจะต้องหนากว่าไหมไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าการเล่นตะกอคือการขึ้นตะกอจะเกิดลวดลายทีนี้6ตะกอ5ตะกอก็คือจะมีลวดลายบนท้องผ้า ก็คือมีลายเม็ดพริกไทยแล้วก็ทอลายน้ำไหลจึงราคาสูงกว่านะคะแต่ความหนาความบางไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้อง3ตะกอจะต้อง หนาน้อยกว่า6ตะกอเพราะฉะนั้นให้เป็นความรู้นะจ๊ะ จบแล้วค่ะสำหรับลายน้ำไหลสนใจทักมาได้จ้า 0812571709 ไม่ซื้อกดถูกใจให้ด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ยังไม่รู้จักไกด์แพทนะคะใครที่รู้จักดีจะต้องรีบโทรตัดสินใจไวๆคลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมเบอร์อยู่บนนี้แล้วนะคะใครอยากได้ต้องให้ไวให้ไวใครอยากได้ต้องให้ไวให้ไวคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบายรออยู่รับสายเองเลยค่ะบ๊ายบาย